สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMoo Channel นะครับ คลิปนี้ครับผมจะพาทุกคนมาทำการลบเบอร์โทรเก่าออกจาก Gmail หลักนะครับหรือลบออกจากอีเมลหลักของเรานะครับผมทำไมถึงต้องลบครับเพราะว่า Gmail หลักเราเนี่ยไปสมัคร ทั้ง Facebook ไปล็อกอินเกมล็อกอินอะไรต่างๆนานานะครับซึ่งเป็นเมลหลักนะครับแต่พอมันมีเวลาแต่พอมันมีปัญหานะครับผมเราจะไม่สามารถกู้คืนได้เพราะว่ามันยังติดเบอร์โทรเก่าเราที่ต้องการรับรหัส SMS นั่นเองนะครับผมเราต้องลบเบอร์โทรนั้นออกนะเพราะมันเป็นเบอร์โทรเก่านะครับผมนะเผื่อว่าเมลเรามีปัญหาเดี๋ยวจะเสียหายไปเยอะเลยนะครับผมโอเคครับจะมีขั้นตอนวิธีการลบเบอร์เก่าออกยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปทำนะครับก่อนที่จะไปทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมโอเคแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องสาวยโสธร Channel ให้ผมด้วยนะครับผมไปลิงก์ด้านล่างครับไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในหน้าโทรศัพท์มือถือของเรานะครับให้เราไปที่แอป Gmail หรือว่าแอปอีเมลของเรานะครับแอปของทุกคนอยู่ตรงไหนให้ไปเข้าตรงนั้นในโทรศัพท์มือถือโอเคนะครับ ก็คลิกเลยนะครับที่แอปด้านล่างนะของผมอยู่ด้านล่างนะตุ้ง โอเค ทีนี้ก็ไปที่มุมบนขวานะครับผมมุมบนขวาที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ คลิกเข้าไปเลยครับตุ้ง แล้วก็มาที่คำว่าการจัดการบัญชี Google นะครับผมก็คลิกเข้าไปเลยตุ้ม ทีนี้มันก็จะเข้ามาใน หลังบ้านที่เราจะตั้งค่ากันแล้วนะครับผมก็ให้เราไปคลิกข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับข้อมูลส่วนตัวนะเอานิ้วแตะได้เลยตึ้งเลยครับ ทีนี้ครับมันก็จะมีข้อมูลของเราต่างๆนานาให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างเลยปรึ๊ดนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างมันก็จะมีอีเมลสำรองของเราที่เรากรอกไว้เป็นเมลสำรองแล้วก็มีเบอร์เก่าของเราที่เราต้องการลบตอนนี้นะครับผม โอเคให้เราคลิกเข้าไปที่บรรทัดเบอร์โทรศัพท์เลยนะครับตุ้ง เอาละทีนี้มันก็จะบอกว่าหมายเลขโทรศัพท์เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์นี้บนบัญชี Google แล้วนะครับซึ่งเราจะลบ นะครับซึ่งเราจะลบมันนี่แหละนะเพราะว่ามันเชื่อมต่อให้เราแล้ว โอเคมันก็บอกว่าได้รับการยืนยันแล้วเบอร์นี้นะครับให้เราคลิกเข้าไปเลยครับตุ้ง มันก็จะเจอรูปดินสอแล้วก็รูปถังขยะให้เรามาติ๊กที่รูปถังขยะ ติ๊กเลยตึ้ง โอเคหลังจากนั้นมันก็จะให้ใส่รหัสผ่านของเมลของเรานะครับ ก็เดี๋ยวผมใส่รหัสผ่านแป๊บนึงนะครับ โอเคครับทุกคนผมใส่รหัสผ่านไปที่เรียบร้อยให้เรานะครับกดถัดไปเลยนะครับ มันก็จะเด้งกลับมาหน้านี้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเราใส่รหัสยืนยันไปเรียบร้อย ทีนี้นะครับ มันให้เรากดถังขยะอีกหนึ่งรอบนะครับผม กดถังขยะอีกหนึ่งรอบนะ กดเลยตึ้งมันก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้แล้วนะครับ มันก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนานา ก็ให้เราไปอ่านดูนะครับ การนำหมายเลขโทรศัพท์นี้ออก อาจทำให้ฟังก์ชันของการบริการ Google บางอย่างหยุดทำงาน บริการอื่นๆอาจหมด อาจใช้หมายเลขนี้ต่อไป หมายความว่าถ้าเราไปผูกกับ Google Play ใช่ไหมครับเขาเรียกว่าอะไรนะ ในเมลเราเนี่ยสมมุติจะซื้อของออนไลน์นะมันก็จะถูกเอาเบอร์เนี่ยออกไปเลยนะครับ อะไรประมาณนี้แหละครับนะก็ให้เราทำการนำหมายเลขนี้ออกนะครับ กดหมายเลขนำหมายเลขนี้ออกตุ้ง รอสักครู่ครับอ้าวมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ใช้หมายเลขโทรศัพท์สำหรับการกู้คืนบัญชีเพื่อรับการแจ้งเตือนความปลอดภัยอะไรมันก็บอกให้เพิ่มหมายเลขใหม่เข้าไปนะครับผมมันก็จะมีเมลเตือนเราเข้ามานะครับผมก็ให้เราออกจากแอปเมลเราออกไปก่อนนะครับผมเพื่อรีเซ็ตนะครับแล้วเราก็เข้ามาในแอปเมลเราอีกครั้งครับกดเลยตุ้งแล้วก็ไปที่รูปโปรไฟล์ของเราครับตุ้ง แล้วก็มาที่การจัดการบัญชี Google เหมือนเดิมครับแล้วก็มาที่ข้อมูลส่วนตัวครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับมาที่เบอร์โทรนะครับตอนนี้มันยังขึ้นเบอร์โทรอยู่เลยนะครับมันยังขึ้นเบอร์โทรของเราเป็นเบอร์โทรเก่านะครับเพราะว่าระบบมันยังไม่อัปเดตนะครับผมแต่พอเวลากดเข้าไปแล้วมันจะไม่มีเบอร์โทรแล้วนะครับลองดูครับ ตุ้มนะครับมันก็จะเป็นหน้าว่างเปล่าไม่มีเบอร์โทรของเราแล้วนะครับเบอร์โทรเก่าก็จะปลิวเว้นไปแล้วก็ทำการล็อกอินเบอร์ใหม่เข้าไปได้เลยนะครับผมนะก็จะประมาณนี้ครับวิธีการลบเบอร์เก่าออกจากเมลหลักของเรานะครับโอเคครับทุกคนยังเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการลบเบอร์เก่าออกจากอีเมลหลักของเรานะครับผมเพื่อจะทำการล็อกอินเบอร์ใหม่เข้ามานะครับเพื่อจะ เราจะทำการกู้เมลหรือว่าเมลเรามีปัญหาอะไรจะได้ เมลจะได้ส่ง SMS มาที่เบอร์โทรเรานะครับผมโอเคครับใครทำได้ไม่ได้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับผมนะผมจะไปตอบนะครับผมถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้MrMoo Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ